ความเป็นจริงจะประมาณอีก เจ็ดถึงแปด เดือน ซึ่งประเทศไทยจะไม่มีรัฐบาลที่แท้จริงมาบริหารประเทศ ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง วิธีการแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวไม่ใช่เรื่องยากเลย คือคุณยิ่งลักษณ์และคณะลาออกในวันนี้ ลาออกในนาทีนี้ วันก่อน ผมฟัง นะครับ เปิดทีวีดูก็ปรากฏมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ไม่เอ่ยนามนะฮะแต่จำได้ว่ามาจากอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ชาย ตลกมากเลยนะฮะ พูดแสดงความเห็นทางการเมืองบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ลาออกไม่ได้หรอกถ้าออกแล้วจะติดคุก ดูแล้วผมก็สงสัยว่ามันมีกฎหมายอาญามาตราไหนที่เขียนบอกว่าถ้านายกรัฐมนตรีลาออกจากรักษาการแล้วจะติดคุกกี่ปีกี่เดือนหรือถูกปรับมันไม่มีบัญญัติไว้เลยแม้แต่ประโยคเดียวในประเทศไทย เดี๋ยวนี้มันมันโกหกมันบิดเบือนกันมาตลอดเวลา เราพูดว่าวันนี้เกิดสถานการณ์อะไร วันนี้เกิดสถานการณ์ที่หนึ่ง ก็คือรัฐบาลล้มเหลว นี่เป็นภาวะการที่ชัดเจนล้มเหลวตรงไหน รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้ว หมดสิ้นความเชื่อถือของประชาชนไม่มี ความชอบธรรมไม่ปรากฏอยู่ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ถึงแม้ว่า ผมกล้าพูดวันนี้เลย ถึงแม้ว่าพวกเราจะกลับบ้านทั้งหมด ไม่มีการชุมนุมสักแห่งเดียว ยิ่งลักษณ์ก็เป็นนายกอีกต่อไปไม่ได้ ไม่มีการยอมรับ ตัวเองสิ้นความชอบธรรมแล้ว แล้วนี่ยังจะดาดะขออภัยนะฮะยังจะดันทุรัง นะครับอยู่ไปอีกกกตบอกว่าจะเลือกตั้งอีกห้าเดือนถึงเลือกตั้งแสดงว่าจะอยู่ไปแปดเดือนอย่างนั้นหรือนับจากวันนี้เป็นต้นไปทำไมถึงได้เลวร้ายขนาดนี้ ภาวะการที่สอง ก็คือการเลือกตั้ง มันล้มเหลว การเลือกทาสวันที่สองกุมภาพันธ์มันล้มเหลวมันไม่สามารถจะไปต่อได้แล้ววันนี้ศาลก็บอกว่าการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์นั้นเป็นโมฆะเหมือนสหนึ่งไม่เคยเกิดมีการเลือกตั้งขึ้นมาเลย โดยภาวะการสองอย่างนี้ มาผนวกกันมันก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าสูญญากาศทางการเมือง ประเทศไม่มีสภา ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีรัฐบาล ที่สามารถบริหารประเทศได้ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมีรัฐบาลคนกลางขึ้นมาปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริงในช่วงนี้นี่คือสิ่งที่ประชาชนเรียกร้อง และพี่น้องลองนึกดู วุฒิสภา มีทั้งสว เลือกตั้งและสวแต่งตั้งสวสรรหานะครับสวเลือกตั้งหมดอายุไปแล้ว เมื่อวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา สิบกว่าวันสองอาทิตย์แล้วนะครับหมดอายุแล้ว ไอ้ตัวประธานวุฒิสภาเนี่ยมาจากสวเลือกตั้งต้องหมดอายุตามไปด้วยเพราะสวสรรหาเขายังคงมีอยู่ แต่ตัวประธานวุฒิสภาไม่ได้ตระหนักถึงความเป็นจริงทางกฎหมาย ยังประกาศว่าจะเป็นประธานวุฒิสภารักษาการมันด้านกันขนาดนี้ประเทศไทย ไม่ยอมออก และผลว่ายังไงปปช.ตัดสินออกมา ว่ามีความผิดชี้มูลความผิดชัดเจนว่าประธานวุฒิสภาจะต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้เรามีรองประธานวุฒิสภาซึ่งมาจากการสรรหาและมีสมาชิกวุฒิสภาอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ในสภาเป็นองค์กรเดียวที่เหลืออยู่ ผมเรียกร้อง ผมเรียกร้องสมาชิกวุฒิสภา ให้ กล้า ทำในสิ่งดังนี้ พี่น้องจำปีสามห้าได้ใช่ไหมครับ ปีสามห้า เหตุการณ์พฤษภาธมิฬ หลังจากเหตุการณ์ยุติลง ทุกคนเชื่อว่า จะต้อง คุณอะไรนะฮะที่อยู่มาจากพรรค ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่งชุดขาวรออยู่ที่บ้านแล้ว แต่ประชาชนสมบุญละหงขออภัยครับผมคุณสมบุญละหงจะเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นประชาชนหลังจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนี่นะฮะปรากฏว่าประชาชนนี่ พอดูแล้วเนี่ยตามหลักแล้วหัวหน้าพรรคที่มีเสียงมากที่สุดเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณสมบุญละหง และข่าวออกมาตลอดนักข่าวไปนั่งจ้องที่บ้านคุณสมบุญเพราะคุณสมบุญนั้น ตัดชุดขาว ตั้งพานรอรับ พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีรออยู่ที่บ้าน แต่ประชาชนเศร้า เพราะถ้าคนคนนี้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศชาติไม่มีวันสงบสุข ตอนนั้นประธานรัฐสภาคือคือดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ ท่านตัดสินใจยังไง ไม่บอกใครเลยแม้แต่คนเดียว นำรายชื่อคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้า จากนั้นออกมาประกาศว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ใช่นายสมบูรณ์ละหงซึ่งแต่งตัวรอแต่คือคุณอานันท์ปันยารชุนประชาชนเฮปรบมือกันทั้งประเทศ ผมกราบเรียน รองประธานวุฒิสภา ท่านปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ท่านรับตำแหน่งเป็นผู้นำสูงสุดในวุฒิสภา ขอความกรุณาให้ได้มีความกล้าหาญเช่นเดียวกับดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์เมื่อปีสามห้า กล้าหาญยังไง เสนอชื่อ บุคคลที่เป็นกลางขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องรอ ถ้าเราจะให้ประเทศชาติสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้เราต้องกล้า ที่จะตัดสินใจกล้าที่จะกระทำ ไม่ต้องหวั่นเกรง การข่มขู่คุกคามใดๆทั้งสิ้น ถามว่า ตลอดเวลาเก้าปีสิบปีที่ผ่านมา เวลามีการชุมนุม ฝ่ายเราชุมนุม โดนปืนโดนระเบิดโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เราโดนมาตลอดเวลาเป็นร้อยร้อยลูก ฝ่ายตรงข้ามชุมนุมไม่เคยมีปัญหาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น นี่สะท้อนอันหนึ่งว่า จิตใจของประชาชนไทยกล้าต่อสู้กล้าเสียสละไม่กลัวพวกโจรเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นวุฒิสภากล้าเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้ว ถ้าเราต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้า ทุกวันนี้ สิ่งที่ดอกเตอร์อาทิตย์ ประอดีตประธานรัฐสภาได้กระทำเมื่อปีสามห้าประชาชนยังชื่นชมและกล่าวขวัญจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้ารองประธานวุฒิสภาซึ่งกำลังดำรงตำแหน่งเป็นประธานวุฒิสภาในปัจจุบันสามารถกระทำในสิ่งเหล่านี้ชื่อของท่านจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปจนชั่วโลกชั่วหลานอย่างแน่นอน ที่ต้องเรียกร้องกันอีกอันหนึ่งก็คือ ข้าราชการประจำ ข้าราชการทหาร ฐานบกฐานเรือฐานอากาศ ช่วยกันเร่งมือผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ไม่ต้องรออีกต่อไป ประชาชนออกมาห้าล้านคนเฉพาะที่มาเดินขบวนและที่มาเดินขบวนอีกเป็นสิบล้าน ท่านมีประชาชนสนับสนุนหนุนหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้อำนาจหน้าที่และจิตสำนึกที่กระทำเพื่อชาติบ้านเมืองนั้น ได้ออกมาเสียสละได้ออกมาช่วยกันทำช่วยกันสร้างช่วยกันแผ้วถางทางให้กับระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเสียทีหนึ่ง สุดท้ายนี้ ผมฝากนิดหนึ่ง ผมฝากไปถึงสื่อ หลายๆสื่อฟรีทีวี สื่อหนังสือพิมพ์ หลายๆฉบับ ทุกวันนี้พี่น้องสังเกตอะไรไหมฮะเวลาเปิดดูฟรีทีวีเนี่ยเขาจะมีรายการ นะฮะรายการเกี่ยวกับวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองรายการเชิญนักวิชาการมาโต้เถียงกัน ท่านสังเกตอันหนึ่งไหม คนที่ออกทีวีในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาหรือในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประมาณสิบคนเท่านั้นแหละมันเวียนหน้ากันออกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกฟังมันอยู่ได้วันนี้ออกช่องนี้พรุ่งนี้ออกอีกช่องหนึ่งบางวันตัวหัวค่ำออกช่องหนึ่งดึกๆไปออกอีกช่องหนึ่ง ผมเรียนถามสื่อโดยเฉพาะทีวีฟรีทีวีในประเทศไทยทุกช่องว่านักวิชาการในประเทศไทยมีแค่สิบคนแค่นี้หรือหรือว่าพวกท่านไม่มีปัญญาเชิญคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียว แล้วเชิญนี่ เชิญแต่นักวิชาการเสื้อแดง พูดซ้ำพูดซากพูดอยู่นั่นแหละพูดประเด็นเดิมพูดอย่างเดิมจุดยืนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเพราะรับใช้เป็นขี้ข้าทักษิณชินวัตรมาโดยตลอด เดี๋ยวนี้ รายการทีวีทั้งหลายเนี่ยว่ารายการวิเคราะห์ข่าวทางการเมืองเนี่ย ผมเรียนพี่น้องเลยพี่น้องรู้สึกเหมือนผม เอาประเด็นมาวางไว้ แล้วก็เอาชื่อคนมาวางข้างๆว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยจะพูดประเด็นนี้ พี่น้องเชื่อผมเลยรู้สึกเหมือนผม ไม่ต้องไปเปิดฟังมันพูด รู้เลยว่ามันจะอ้าปากพูดว่าอะไรกับประเด็นนี้ชัดเจนพวกนี้พูดซ้ำซากตลอดเวลา วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญประกาศว่าการเลือกตั้งที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ เชื่อไหมครับ วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้ต่อไปอีกหลายวันมันก็จะเชิญอัยการเสื้อแดงประมาณสิบคนนี้เวียนกันมาพูดว่าเห็นอย่างไรกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและมันก็จะวิจารณ์สับแล้วสับซ้ายสับขวาสับหน้าสับหลังแล้วก็ลงมติว่าศาลไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจหรือวินิจฉัยมันพูดอย่างนี้ตลอดเวลาเชิญคนอื่นบ้างท่านครับ พอสักทีหนึ่งกับการเชิญคนซ้ำๆซากๆอย่าทำให้ประเทศไทยมันตกต่ำทางวิชาการมากเกินไปกว่านี้เลยนักวิชาการมีเป็นร้อยมีพันเป็นพันคนซึ่งสามารถแสดงความเห็นที่ดีกว่าคนเหล่านั้นได้ ผมฝากพ่อแม่พี่น้องครับ การต่อสู้ ยังคงจะดำเนินต่อไป และผมมั่นใจว่า คืนนี้ พี่น้องจะพร้อมใจกัน ฟังคำแถลงของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ว่ากกปปส จะมีจุดยืนอย่างไร กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่าการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ กกต.ประกาศว่าจะจัดเลือกตั้งได้ต้องรออีกห้าเดือน เรามาฟังกัน ว่าลุงกำนันจะนำมติของกปปส.มาพูดกับพวกเราอย่างไรในคืนนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ครับปรบมือดังๆให้อาจารย์บุญส่งชเล